สวัสดีครับพี่น้องฟ้องฝ่ายสู้ขู่สู้คนครับผมวันนี้ครับพ่อกับกูไก่พากินว่ามัวนี่คือเราเนาะครับผม มาแล้วครับมาแล้วครับคุณแม่มาตึกตะดุงไม่สดๆครับผม มาเบิ่งปลากันเลยครับผม มาครับมา นี่ โอ้โหปลาอีหยังเลย สวัสดีนะครับคุณแม่
สวัสดีค่ะ ปลาใหญ่ปลาใหญ่
ใช้ปลาไงน่ะ
ปลาใหญ่เด้อ
นี่ได้ปลาสวายครับผม ปลานิลใหญ่ครับผม นี่ปลาสวายใหญ่ครับผม ไปต้องการมีไหมสดๆครับผม ทักแชทได้เด้อครับผม มาใหม่ๆสดๆมื้อนี้ครับ เฮ็ดจังไหนบ้านนี่
เฮ็ดจังใดสิเฮ็ดจังใดกินละบัดเขากินบ่มึงกินบ่
โอ้ย บัวเขาคือนี่เนาะมันก็ได้ ต้องบัวเขาไหม ไปจะก้นมื้อ
หาคน ไปหาคนมัน
อุ้ยไผแน่
นี่ข้าวยังเงินเยอะค่ะ
ว่า มีเผาได้อยู่บ่
พ่อก็ได้บ่ได้ปลาไง
บ่ ให้เงินเลย
ก็ได้อยู่ได้ทุกคนอยู่บ่ได้ปลาไง
บ่ อ๋อเดี๋ยวเบิ่งว่าเขาจะเข้ากัน เป็นจังไดหมานอยู่บ่ทางพุ่น บ่มีเสียงตอบรับเลย ปลาตัวนี้ ประมาณพอโลบ่น
ไหน ปลาตัวนี้บ่ โลกลัว
โลกว่า
โลกลัวมันได้ปลาตัวนี้
ว่า โอ้ ครับตัวนี้ ผู้ใดอยากได้สดๆเด้อ เอามาเขาพอสวยแล้วนี่ ไปสี่หาคนมาสิ
สี่หาคน
ซุปเปอร์ได้อยู่บ่ซุปเปอร์
เขาถือก็ได้ก็ได้
ว่า โอ้สู้กันนะปลาสวาย โอ้ตัวใหญ่เลยวะตักโลตัวเหนียว
ไป2 โล
จับโซ่ต้องสองแบ่งกันนะ ปลานิ่มกันนะจับไงมัน โอ้ครับตัว เด้อครับผู้ใดเสียวปลาไปต้มไปหมกไปแกงไปย่างก็ได้ มาเอาเด้อครับใหม่ๆสดๆครับผม
ปลาใหญ่ปลาใหญ่
อาตมาบางหันครับผมโอ้ได้หลายอยู่เนาะ
สดๆปลาสดๆ
เดี๋ยวตัวก่อนเดี๋ยวจะถ่ายภาพนิ่ง นี่ถ่ายภาพนิ่ง ปลาสวายน้ำมัน แล้ว คุณนายแล้วคุณนายซื้อบ่เนาะคุณนายนี่มาเอาบ่เนาะ แม่นคุณนายสิอยากได้ตัวใหญ่นี่บ่
นี่ก็มาเอาตี
แล้วกันสิโตไป ปลาน้อยหลายบ่ โอ้ พี่น้องเลย ปลาเขื่อนลำปาวครับผมมาใหม่ๆสดๆ คุณแม่จ๋าคุณแม่จอยมาแล้วครับผม มา เอาไปต้มเลยครับผมสดๆฮ้อน สดใหม่ๆจากเขื่อนนะครับผม ปลาเขื่อนลำปาว
ปลาสดๆใหม่ๆมากเดี๋ยวนี้
มา เอาตรงนี้เนาะเดี๋ยวโต้ไปตามคุณนาย เดี๋ยวบ่ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะครับผมปลาใหม่ๆสดๆครับผมเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ